สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีอมุตตโศกโตกนี่เป็นโตกใบจันขันนี้เป็นขันใบไม้แก้วพร้อมพังแล้วทั้งยังยอมามาเด้อขวัญเด้อสวัสดีครับ Cookคุย อี พี ไหนก็ไม่รู้ครับ
ล่วงเลยมานานวันนี้กว่าจะได้ถ่าย
เพิ่งมีคนไถ่ถามมาว่า
แหวะ
กูรู้จักปลาหมึกตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
อ่า
เออแล้วแล้วถามว่า กูกินลาบปลาหมึกตอนไหนบอกว่ากูกินลาบปลาหมึกตั้งแต่ประถมหรือมต้นเลยคือแบบตั้ง
เออ อ่ะไฮโซนะเนี่ย
เออไฮโซอยู่
ไฮโซค่อนข้างมีตังค์
ขนาดขนาดที่คนข้างๆบอกว่าคือคนในเมืองของกูบอกว่าอุ้ยมากินตอนเรียนมหาลัยแล้วกินลาบปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยกูก็กูก็เลยอยากทำว่าอันเนี้ยกูพูดในเบี้ยนิพนธ์กูเลยนะว่ายกตัวอย่างความเป็นอีสานว่ามันไม่มีในอีสาน
อืม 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 เออ อืม
แต่มันทำเป็นเมนูอีสานได้
อืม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 
ได้ไง เออเลยเลยเลยชวนมึงทำวันนี้แหละน่าสนใจ
ขนาดขนาดไม่ให้พูดเยอะนะเนี่ยเรื่องเนี้ย
<laughs> เอ้ยเกินก่อนไง
<laughs> ขนาดไม่ให้พูดเยอะนะเนี่ย
อ่ะอ่าวันนี้ทำสี่เมนู
ทำสี่เมนูมี
จากสองวัตถุดิบอ่าปลาหมึกเราจะทำ เราจะทำ ปลาหมึก ต้มมะขามอ่อน
หมึกต้มมะขามอ่อนก็คือเป็นต้มยำเหรอหรือว่า
อ่า เป็นต้มมะขามเหมือนที่ อี พี ที่ทำต้มไก่ อี พี หนึ่งอ่ะเออใช่
อ่าอ่าอ่าแต่เปลี่ยนเป็นหมึก
คือ แบบเป็นหมึกก็คือเราจะมิกระหว่างอ่าตามร้านอาหารที่มันมีไออ่าหมึกนึ่งมะนาวใช่ไหม
หมึกนึ่งมะนาวอ่าฮะ
อ่ากับต้มไก่อ่าต้มไก่ใส่มะขามอ่อน
อ่าแปลแปลว่าน้ำมันจะไม่ได้เจิ่งนองเยอะแยะขนาดนั้นเป็นแบบคลุกคลิกคลุกคลิก
คือเราจะเอาความเปรี้ยว ไม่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  พอได้จ้ำ
พอได้จ้
พอได้ซูดแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นลาบปลาหมึก
ำอืม
อ่าที่กลางทีนี้พอมันกุ้งเนี่ย
อ่า
กุ้งกุ้งขาวขาวแต่ขาวน้อยกว่าปลาหมึกเนี่ยนะ
อ่าใช่ใช่จะออกเทาๆยังไม่ยอมยังไม่ยอม
เออ <laughs> จะเอามาทำสองเมนูคือป่นกุ้ง
อือฮึ
เอ่อป่นกุ้งแล้วก็ก้อยกุ้ง
คือหลักๆอ่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าด้วยความคิดเองคือเห็นเห็นมาเยอะแล้วก็เห็นคนทำมาเยอะคือ เวลาซื้อของสดมาจากตลาดอ่ะมันจะมีคราบนู่นคราบนี่ เราจะล้างด้วยโซดาเพราะว่ามันจะสะอาดกว่าล้างคาวล้างคราบใครขี้นู่นนี่อะไรเงี้ยออกไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เนื้อเด้งกว่าปกติโดยเฉพาะกุ้งแต่ว่าเราแช่ไม่ได้เราต้องเราต้องแค่แบบล้างๆขยำขยำแล้วเททิ้งเพราะถ้าแช่มากมันจะเริ่มขาว
อืม อ๋อ
ตัวกุ้งมันจะสุกมันโดนโซดากัดหมึกเนี่ยปกติก็ถ้าเกิดเอาไปยำเนาะไปยำเราก็จะหั่นหั่นหั่นนู่นนี่ลวกแป๊บหนึ่งพอเนื้อเด้งๆเออพอสะดุ้งแล้วก็มาน็อกน้ำแข็งให้แบบเนื้อมันเด้งขึ้น
อ๋อ อืม สะดุ้ง อืม
มันก็จะกรอบกว่าปกติ เพราะปกติเรานึกขึ้นมาปุ๊บความร้อนมันยังอยู่มันก็สุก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 ไปเรื่อย
ใช่ ใช่เพราะว่ามันมีมันมีมันมีหลักการที่ว่าเวลาทำตระกูลยยำหรือลาบหรือผ้าเนี่ย
ๆอืมอืม
ต้องให้วัตถุดิบที่เรา ลาบหรือยำหรือผ้าเนี่ย
อืม
มันอุณหภูมิปกติที่สุดไม่งั้นเครื่องเทศมันยังไม่ออกเพราะว่าแต่ตอนที่เราเข้ากรุงเทพใหม่ๆอ่ะเราจะเห็นบางร้านที่ที่เขาทำไอ้น้ำตกเนื้อหรือว่าทำลาบที่มันสุกอ่ะ
อ่าใช่ ใช่ อืม อืม
เขาจะเอาไอ้ลาบที่รวนแล้วอ่ะมาคนใส่พัดลมก่อน
อืม อ่า
อ่าทุกวันนี้ไม่มีนะทุกวันนี้รีบกันหมดเลยนะแต่ก่อนไม่มีพัดลมนะพ่อครัวคนเก่งๆร้านลาบเขาจะมา
ใช่ใช่ อืม เพราะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเกิดร้านไหนเราไปกินยำหรือกินอะไรแล้วหมึกมันเหนียวกว่าปกติอะแปลว่ามันสุกเกินไปมันคือ
คนๆให้พัดลม
overcook มาเริ่ม
อ้าว หน้าที่ที่มึงว่ามึงน่าจะทำได้ดีคือเอานี่ไปทำเตรียมทำป่น
ทำป่นคือใช้อะไรบ้างใช้นี่
อ่ะอันนี้นี่นี่อันนี้ก็คือ
ใช้หอมแดง
ก็คือสามสหาย
สามสหาย
ชาวอีสานก็คือหอมแดงใช้ครึ่งหนึ่ง
หอมแดง อืม
อ่าอันนี้ก็ใช้ครึ่งหนึ่งเอออันนี้ก็อ่าใช้ครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งเพื่อเอามาทำตำป่น
กระเทียม ใช้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง
ใช่
มีแค่สามอย่างนี้ตะคงตะไคร้ไม่ใช้
อ่าไม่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 อันนี้ตำป่นถ้า
อันนี้เอาไปเอาไปคั่วเหมือนเดิมคือไป
ไปคั่วไปอบเลยให้มันติดไหม้หน่อยเออ
อบแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้อันนี้คือไปอบทำไมเอามาทำอะไรนะทำป่น
เอามาทำป่นอย่างเดียว
ป่นของกุ้งโอเค
ป่นของกุ้งอ่า
อย่างอื่นเราใช้สด
อื่นใช้สดใช่
นี่เหรอ
อืม
เพชรได้ปะนี่
เอาออกแล้ว โลเลได้ไงกูกูเนี่ยโลเล
มึงอ่ะนี่เหี้ย มึงเกี่ยวเหี้ยเลย
เหลือครึ่งหนึ่ง อันนี้เอาแบ่งออกมาก่อนเพื่อเตรียมทำ ลาบ
อยากจะขอ
ขอหนวดทำลาบด้วยนะ
ได้ หมึกเนี่ยที่ชอบกินที่สุดจะเป็นหนวด
งั้นเอาเอาหนวดมาทำลาบหมดเลยปะไม่เอาดีกว่าปกติไอ้เวลาคุยกับใครเนี่ยคุยคนเดียวเขินนะเนี่ย
ก็อยู่ข้างหลังนี่แหละแบบ
คือคือคือปกติเวลาเขาทำอ่า
แหม
ลาบปลาหมึกเนี่ยเขาจะทำเป็นบ้างๆก็เหมือนไม่ต่างทั่วไปทีนี้ มิตรสหายมาเล่าให้ฟังว่ามีบางร้านที่เขาหั่นแบบละเอียดเหมือนก้อยอ่ะมันจะเข้าเนื้อมากขึ้น บวกกับว่าวันก่อนเคยไปกิน ก้อยหอยเชอรี่ที่เป็นเป็นแบบรถเข็นเป็นรถซาเล้งแล้วก็ทำสับละเอียดอ่ะมันอร่อยขึ้นก็เลยว่าวันนี้จะทำ ลาบปลาหมึกแบบเส้นเล็กๆหน่อย ทำเป็นเส้นเหมือน เส้นโซบะบุ้ย <laughs> โซบะโอสัต
เขินเขินเจ้าของวะ
เกิดเจ้าของ
เขินเจ้าของแล้ว
เออ ทำเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เออทำชอบจังรายการนี้ทำให้กูได้ทำอย่างที่อยากทำอยากทำมาก
ฮะเอาใหม่ที่ขอพูดอีกรอบนึง
ชอบจังรายการนี้ทำให้กูได้อยากแบบมักรายการบ้านบ้าน เฮ็ดให้กูแบบ อยากมีเมนูในหัวนะเมนูในหัวอยากเฮ็ด ได้ทั้งใจเลย
ชอบรายการนี้เพราะว่ามันมีเมนูที่กูอยากทำที่อยู่ในหัวเนี่ยได้กูได้ทำสักทีหนึ่ง
เออตั้งแต่ตั้งแต่รับน้องเลย <laughs> ตั้งแต่ถึงตอนนี้เลย
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา คอยทานเสลดมาเสมอ อ๋ออันนี้มึงทำลาบส่วนนี้เราทำบ้าง
เออ ใช่ใช่เอาไปลายไทยไหม
อ่ะเอาเลยเพื่อน
ไม่เอา
นี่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 จบลายไทยตัวนี้จบลายไทย เชฟจบลายไทยมาตัวนี้นอกจากร้านอาหารแล้วรับรับงานอะไรอีกบ้าง
วาดรูปรับบ้างรับเพราะเกรงใจ
ไม่ได้อยากทำ
ไม่ไม่มี passion อะไรเลยเหรอเพราะเกรงใจล้วนๆเหรอ
แพท ไม่ passion ของตัวเองก็แอบรับงะคือแอบวาดอยู่แต่วาดด้วยอยากที่อยากจะวาด
อืม
แต่บางครั้งลูกเสียเมียผัวใครมาก็เออช่วยๆกันล่าสุดเนี่ย
เป็นยังไง
เอาว่าพื้นแน่
มีไม่ใช่เพื่อนมีพี่คนหนึ่ง เขาเขาเป็นแบรนด์ทำมีดทำพวกปืนซองทางสายเดินป่า
อืม
แล้วเขาไปเอาเหล็กอเมริกามาทำมีดให้กู
อืม
บอกว่าพี่แล้วเขาจะลงแบบ เขาเลเซอร์โลโก้ลาบเสียบลงไปในมีดนั้นเลย
อ่าอ่าอ่า
บอกพี่มีดนี่กี่บาทมีโลโก้ไอ้ลาบเสียบด้วยเนี่ยผมจะไปโปรโมทเผื่อมีคนอยากซื้อตาม
เออ อืม
สี่หมื่นครับฝ้าย
เจ็ดแม่
เขาบอกแล้วพี่เอาอะไร ฝ้ายวาดรูปเสือให้พี่ก็ได้กูต้องวาดรูปเสือติดหนี้รูปเสืออยู่ตอนนี้ก็เลยตั้งแต่ก็ยังวาดอยู่แต่นานๆวาดที
กูก็อยากวาดแต่ต้องวาดโดยที่ไม่มีใครมาสั่ง
ใช่ใช่กูอยากวาดใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคือ คือคนเรียนศิลป์อะอย่างหนึ่งอะมันจะรู้สึกว่าพอโดนสั่งแล้วมันจะแบบ ไม่ใช่สิ่งที่กูอยากวาดอะมึงเคยโดนแบบโดนบ่อยๆไหมแบบ วาดไปแล้วเขาไม่ได้เห็นค่ามันเหมือนกับที่มึงรู้สึกเห็นค่า
ใช่ใช่กูเซ็งเลย
เออมันจะเซ็งเว้ยคือคนเรียนศิลป์แม่งจะรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลา
ไม่กูเคยเจอเคสนี้ด้วยอ่าให้วาด เขาเรียกว่าภาษาจีนอาม่าอาม่าใช่ไหมที่เสียไปแล้วอะยายอะ ให้วาดยายเสียไปแล้วบอกว่าแม่คิดถึง
อ่า แกรนมัม
เออนั่นแหละไอ้คุณรู้คนจีนอ่ะมึงบ้านตระกูลมึงคนจีนอ่ะเออ
อ่าแกรน
คือเขาให้วาดแบบอาม่าเสียไปแล้วแล้วเขาจะไว้บนหิ้งอะไรสักอย่างของของคนจีนเอาให้เหมือนเลยนะคะพี่อ่าหนูเห็นหนูเห็นว่าเห็นโปรไฟล์พี่แล้วน้องเขาบอกว่าพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายวาดเหมือนมากเลย
อืม อืม
กูก็ซัดไปเลยส่งให้ดูทางไลน์
อืม
พี่คะเออพี่ช่วยตบสีขาวเพิ่มได้ไหมคะเออแม่หนูบอกว่าเหมือนไปค่ะจนกลัวค่ะกูบอก
อืม <laughs>
เอ้า กูเป็นคนไม่มีระเบียบแต่ของกูไม่เคยหายนะจากโต๊ะทำงานกูไม่เคยหายกูรู้หมดว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่กูไม่มีระเบียบนะเลอะเทอะหน่อยนึงแต่พอแบบภรรยาสุดสวยกูมาจัดระเบียบให้ก็หายากอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยอีกแล้วทุก อี พี เลยต้องนินทาเมียใส่รายการกูเนี่ย
มันก็มีเรื่องที่อยากบ่นอะไรอยากพูดอยากคุยกับเพื่อน
<laughs>
เอาจริงๆมันจะเหมือนนั่งคุยกับเพื่อนเว้ยว่า
รายการนี้ใช่ไหม
ถ้าเออถ้าถ้ามันมีเพื่อนมานั่งคุยอ่ะมันก็จะรู้สึกว่า กูอยากพูดในเรื่องนี้กูรู้สึกเพื่อนไอ้พูดได้โดยที่แบบเฮียไม่เกี่ยวกับกล้องไม่เกี่ยวกับถ่ายทำ
อืม
ออนไปเดี๋ยวพี่เขาก็ใจดีตัดให้มึงเอง
เออ <laughs> ก็ต้องมีเขาไม่ใจดี
ไม่ตัดไปใช้ <laughs> ไม่ตัดออก อันนี้เราอบมาได้ที่แล้ว
เออแต่ก่อนเข้าไปจีนอ่ะนี่ก็อบแล้วอบเอาเอามาทำตำป่น
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้จะลวกกุ้งแล้วไปทำป่นตำ
ใช่
เนี่ยพอซื้อพอซื้อกุ้งที่แบบสำเร็จรูปมามันหั่นมัน ตัดขี้ไม่หมด
อันนี้เราก็ตำ สามสหายชาวอีสาน หอมแดงกระเทียม บักพริกปีบักพริกกระเทยก็เรียกกันไป
สามสหายนี่ใครบ้างก้องห้วยไร่
เอ่อเบิ้ล
เบิ้ลปทุมราช
แล้วใครคนหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องนี่นะเขาต้องคนนี้นะต้องต้องเตนะ
เขาต้องเตนะ
ต้องเตเขากำลังมานะ
เดี๋ยวเราใส่อะไรนะเพื่อน เดี๋ยวโอเค ทรงๆก่อน
โอ้ถ้าทรงนี้แม่งคิดถึงเนี่ยว่ะปลาร้าต่อนไหม ที่ไปกินบ้านมึงไหม
มีปะล่ะ มีปะล่ะ
ไม่มีจะมีได้ไงล่ะ
<laughs> สูตรไม่จะซ้ำเหรอ
เออไอ้เหี้ยผงชูรสล้วนโคตรอร่อย
<laughs> แม่แม่กูชอบรสดีนะ
โคตรอร่อยไอ้เหี้ย คือจะบอกงี้ว่าอาหารอีสาน แทบทุกอันพี่ เป็นอาหารแคลอรี่ต่ำ เน้นโปรตีน กับเครื่องเทศ มันเลยจะไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำมันแป้งนู่นนี่เข้ามา ด้วยความว่ามันไม่มีด้วยเนาะ
มันไม่มีไม่ค่อยใช้กันอืม
มันไม่มีด้วย คือถ้าเกิดในวงการของการลดความอ้วนเนี่ยหรือว่าวงการของการควบคุมอาหารเนี่ยมันจะมี อาหารอีสานอาจจะเป็นหลักๆเลยที่แบบจะถูกโบให้ใหญ่มาก
เอาง่ายๆอ่านึ่งปลาน้ำพริกกับผักกับข้าวเหนียว
อืม อืม แค่นั้นเลย
จบ มันไม่มีอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนสมัยก่อนอ่ะเขาทำงานหนักเออไม่หนักก็คือออกกำลังกายตลอดเวลา ไม่ได้แบบว่าแดกแล้วแล้วดู Netflix อ่ะซีรีส์อย่างเดียวอ่ะ <laughs> ไม่ไม่เออดูดูดูพาวิโอก็ได้อ่ะฮะ
อ่า บูลลี่คนดู Netflix เหรอ
ดูอะไรพวกนั้นก็ได้ดิสนีย์ก็ได้อ่ะแต่หมายความว่า
อืม
คือ กูว่าต่อให้กินแบบนั้นอ่ะแบบอาหารอีสานปัจจุบันเนี่ย อาจจะอ้วนก็ได้เพราะข้าวเหนียวก็ให้พลังงานสูงใช่ไหม
อืม
แต่มันขึ้นอยู่ว่าออกกำลังกายด้วยต้องขยับร่างกายด้วย
อ่ะในใน sense นั้นก็ใช่แต่แต่หมายถึงว่าสมมุติว่า
อืมแต่เรื่องแคลอรี่เข้าใจมึงแหละเออ
คนกำลังคนกำลังลดความอ้วนคนกำลังคุมอาหารเนี่ย อาหารตัวเลือกที่แบบมักจะถูกอยู่อะแม่งคือแบบพวกลาบพวก
อืม
ตำต้มของอาหารอีสานส่วนมากจะมีเมนูพวกเนี้ยคือแบบเป็นทางเลือกที่ดีมากคือรสแซ่บ ไม่น่าเบื่อ
อืม อ่าใช่
แล้วก็แคลอรี่ต่ำ
จริงแล้วก็ง่าย
ด้วยประสบการณ์คนลดความอ้วนมาบ่อย
จริงๆแล้วก็ง่ายนะง่ายในแง่ที่ว่ามันมันผักใกล้ๆบ้านอะนะ
ใช่สมมุติว่ามึงกินเค็มใช่ป่ะเค็มเกินไปโซเดียมมันสูงเนี่ยมึงก็แค่กินน้ำเยอะมากกว่าปกติมันก็จะ ดันไอตัวเค็มนั้นออกไปจากร่างกายได้เว้ย ไม่ใช่ว่ามึงกินเค็มไม่ได้เลย
กูว่ามันจะเป็นมันจะเป็นจะเป็นแจ่วไปแล้วมั้งป้มเอาน้ำซุปไปหน่อยสักสองทัพพีทีโยหน่อย หนึ่งก็ได้นะแล้วเรารวยเราไม่กินป่นใสเรากินเรากินป่นป่นข้นๆกันข้นแข็งๆกัน
หมดไหม
หมดเลย พอแค่นี้แหละอืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูเลือกเลือกเรียกเลือก ลวกหมึก
อืม นี่กูอยากโชว์ว่าป่นกุ้งกูเนี่ยเหมือนจะแจ่วกุ้งได้ที่เครื่องเทศเยอะไปหน่อย
อืม
<laughs> ไม่ใส่ผงชูรสเลย อืม very good
ได้แล้วหนึ่งเมนู
ขอแบบนี้ได้ไหมขอแบบนี้ได้ไหมพี่
อยากออกกล้อง โอ้แม่ง หลุดว่ะ
อันนี้กูชอบมากเลยโป้ง
เป็นไง
มันมันมันเป็นลาบที่ควรจะทำคือ อุณหภูมิมันเย็นแล้วอ่ะมันไม่ร้อนอ่ะแล้วมันก็เด้งดี
อันนี้น้ำที่เราเลือกเลือกลวกอะเดี๋ยวเราทำต้มต่อ
อืม มึงปรุงเลยนะต้มอ่ะ
ได้จ้ะ
เออสวยมากเลย
ไม่ใช่ว่ะกูว่าแบบนี้สวยว่ะ
ขาว
นี่เราจัดแบบนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้ เพื่อ
อันนี้กูจะใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งนะลาบแบบแบบดั้งเดิมนะ ขอปลาร้าหน่อยหนึ่งนะ
ได้เลย
เรามึงเอาข้าวคั่วพริกให้กูด้วย
ขั้วไหนขั้วนี้เหรอ
วางวาง อืม ข้าวคั่วของลาบเสียบดีสุดแล้ว
เดี๋ยว กูต้องเคลียร์มึงก่อนไม่งั้นกูจะทำหมึกนึ่งมะนาว กูต้องเคลียร์มึงก่อน
ไม่กูออกแล้วไอ้เหี้ยกูออกแล้ว
เอา feel แบบนั้นใช่ไหม feel แบบหมึกนึ่งมะนาวแต่ใส่มะขามใช่ไหม
ใช่มึงคิดถึงวันที่เราทำต้มไก่กัน
โอเค อย่า
เออน้ำซุปแบบนั้น
ซุปแบบนั้นโอเค
เอออันนี้กูจะทำลาบปลาหมึกแต่สูตรนี้ขอขอปลาร้าหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไม่ลาวไอ้เหี้ยไม่มีปลาร้า แต่กูก็โตมากับลาบก้อยลาบดิบนะใส่ใส่ปลาร้านะพง เกลือและปลาร้า
กูเข้าใจว่าใส่มาตลอดเพิ่งมารู้ตอนโตว่าไม่ได้ใส่
ใช่ อ่าหลังๆเขาไม่ใส่กันแล้วเพราะว่าเริ่มทำให้คนอื่นกินมากขึ้นกว่าเดิมไงเวลากูทำก้อยอะไรที่ใส่มะนาวเนี่ยกูชอบใส่เปลือกมะนาวไปด้วยถ้าเก็บออกทีหลัง กูอยากได้กลิ่นมันไง คือกูไม่คิดว่า คนกินก้อยมะนาวเนี่ยเปลือกกินกินผลมะนาวไปด้วยอะเรื่องเรื่อง ไม่ก็เอาออกไงแต่กูจะเอาไอ้นี่กูจะเอาเถียงอีกเนี่ยเบื้องหลังเถียงกูด้วยเฮีย เชฟอะโป้งแม่งเถียงเชฟ คือกูเอากลิ่นมัน
แต่ว่ามันมีทริคอย่างนี้นะเว้ยกูสังเกตไม่รู้ว่าร้านตั้งใจหรือเปล่าร้านส้มตำใน ในกรุงเทพอะ สมมุติว่าทำว่าสั่งตำปูปลาร้ามาใช่ป่ะหรือว่าตำปลาร้าอะไรมา
อืม อืมอืม
เขาจะใส่มะนาวเป็นชิ้นมะนาวนั้นน่ะหน้าตาเหมือนแบบแค่
อืม
คลุกๆอ่ะ
คุกคุกใช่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 
เออดูยังไม่ได้บีบอ่ะ
กูว่าเขาใส่น้ำมะนาวน้ำมะนาวใส่ขวด
เปล่าเว้ยกูว่ามันเป็นเซนส์ที่ว่าถ้ามึงต้องการเปรี้ยวมึงบีบจากมะนาวตัวนั้นใส่เข้าไปอีก
เอาเหรอ
กูคิดว่านะ
มึงมองโลกในแง่ดีจังวะ
อ้าวกูรู้กูรู้ว่าเขาคิดอย่างนั้นไม่ได้คิดหรอ
คือเวลาทุกวันเนี้ยเขาทำลาบเนี่ยเขาจะใส่แค่ของแขกเพราะมันใหญ่แล้วมันเร็วดีใช่ง่ายแต่ถ้า
ง่าย
original จริงถ้ามันจะดีที่สุดอะ หอมแดงแบบบ้านๆเนี่ยดีสุดแล้วหวานกว่าจี๊ดกว่าเอาลงเล็บเพียน เอาลงเล็บบักจา
เอาเรื่องนี้หมอ หลายตำแหน่งยังวะ
ไม่รู้สึกอร่อยจังวะ ทำไมรายการนี้แบบดูแบบทำแล้วรู้สึกดีจังเลยอร่อยดูดีดูน่ากินมาก ก็ไม่ได้ทำขายไงฮะ
โอ้ยเฮีย อร่อยแล้วอ่ะ อันนี้ใส่อันนี้ให้กูหักหักใช่ไหม
ทุบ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 
นี่
โอ้โห อยากให้แฟนคลับรายการ Cookคุยได้กินมากเลยข้าวคั่วของลาบเสียบนี่หอมมากเลยครับ
บางอันมันไม่ได้อ่อนวะบางอันมัน
มันมันเหี่ยว
คือสุกแค่มันเล็กเฉย
อืม แล้วไหนกี่อันนะพอแล้วมั้งเดี๋ยวมันก็เปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆมั้ง
ไม่ใส่แล้วก็ได้พอแล้ว
เอาช้อนมาให้เพื่อนกูชิมหน่อย
มือก็ได้ตัว
เอา
ส่วนที่ชอบที่สุดในในหมึกคือ หนวดอร่อยแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าการหั่นแบบนี้ดีมากสำหรับลาบนะ
เออมันมันเข้ามันเข้าเส้นนะ
มันเข้าเส้นคือแต่แต่ที่น้องน้องที่ที่บอกว่ามันเขาหั่นละเอียดกว่านี้ แต่กูว่าเป็นเส้นแบบนี้กำลังดี
อืม
ไม่ไม่ไม่ควรสั้นไปกว่านี้ โอ้โห ว่าที่แรกในโลก ที่แรกในโลกเลยเนี่ย <laughs> หมึกหมึกต้มมะขามอ่อนกับใบมะขามอ่อนเนี่ย
ต้องไม่ดี
เว้ยคือได้หำคือได้ ตำพริกให้นะ
อืม
ตำแม่งเลยพริกเอาสากหายได้เดี๋ยวคกแต่สากหาย สากเดี๋ยวสู
เอาไม่ได้เอามาให้ล้างเลยล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่ง
มึงเอาไปทำอะไร
เอาเอามาล้างดู
มันต้องแล้ว
คนเรียนศิลปะเนาะ
ใส่ให้แล้ว
โอ้โห พริกก็เนาะ
หยาบจริง
ใช่ไม่แตกเลย
ๆหยาบ
มึงจะเผ็ดปะล่ะ
มองไม่เห็นปลาหมึกอยู่แล้ว ไปก้อยกุ้งเลยจบ
อ่ะอย่างนี้ก้อยกุ้งนะครับ วันนี้เรามีของดีคือต้องมีมะกอกมะกอกมะกอกอีสานนี่แหละทีมงานมันเก่งมากหาแบบลูกที่สุกได้ด้วยไอ้พง
อืมทำไมอะหายากเหรอ
หายากเพราะมัน
ในกรุงเทพอะนะ
มันเริ่มสุกเวลานี้แหละแต่มัน
อ๋อ
มันเริ่มสุกหน้าเกี่ยวข้าวนี่แหละอืมแต่นี่มันก็ถือว่ามาเร็วอยู่
อืม
ทำไมเขาต้องใส่อ่ะ
อ่า
มันแซ่บ
มะกอก คือคนอีสานไม่ค่อยกินมะนาวอยู่แล้วแต่มะกอกเนี่ยมันจะติดหวานหน่อย
อ๋อให้รสเปรี้ยวแล้วติดหวาน
ติดหวานแล้วก็กลืนน้ำเนี่ยหวานมากกินมะกอกลองกินดูดิ
มันมันไม่ฝาดใช่ไหมหมายถึงว่า
ฝาดอยู่แล้วความฝาดมันจะตามมาด้วยความหวานอยู่แล้ว
มันมีมะกอกนามะกอกน้ำ ที่กินกับกะ
อ๋อที่
ที่อยู่ในรถอะในในรถเข็นอะนั่นคือมะกอกน้ำ
มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ
อันนี้มะกอกอีสาน
ใช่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 มะกอกมะกอกนาแหละเขาเรียกงั้นก็ได้
ใส่พริกไหม
ใส่อยู่ไม่ไม่อ่าต้องใส่พริกป่นกับข้าวคั่ว
อ๋อย่าย่า
มันเป็นสกุลแบบกึ่งลาบไง
โอเค
ขอชิมหน่อยนะแป๊บนึง เหมือนปลา กินเหมือนส้มตำเลยแค่ตอนนี้
น้ำลายน้ำลายเพื่อนน้ำลายฟง
คือเวลาทำอาหารอีสานอ่ะ แม้ทั้งลาบก้อยนะคือรสชาติมันต้องจบก่อนว่าเปรี้ยวเค็มเท่าไหร่นัวเท่าไหร่
อืม
พวกเผ็ดพวกเครื่องเทศความหอมเข้ามาทีหลัง
เออเออเออ
สำหรับกูนะกูว่าหลายคนก็ทำแบบนี้นะ
ใช่ใช่มันมันเป็นปกติเว้ยไอไอของที่ให้กลิ่นอ่ะไม่ได้ว่าใส่ใส่ไปเลยถ้าสำหรับพวกยำอะนะ เพราะมันไม่ได้ให้รสเราต้องแต่งรสให้จบก่อนแล้วค่อยไปใส่กลิ่น
แบบนี้เลยเปรี้ยวบักกอกคือแบบนี้เลยเอาต่อมาดูต่อมาดู
นี่มาเสียดอก
เนี่ยส้มบักกอกส้มบักกอก <laughs>
ไม่เคยกินรสนี้
อืมให้ลมแบบอยู่ท้องไร่ท้องนานะ เพราะก้อยมันเป็นเซนส์ของสัตว์เล็กสัตว์น้ำจืดมากกว่า เพราะว่าถ้าเป็นสัตว์ใหญ่พวกหมูพวกวัวควายต้องลาบไง
หมดเลยไหม
หมดเลยหมดแล้วนะ หยาบๆแล้วทุบๆเลยก็ได้ เราแบบขี้เมาขี้เกียจอะไรเฮียแม่งมันแดงๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยนี่มึงดูดิกูขี้เกียจแล้วเนี่ย คือพูดตรงรายการเราหั่นของมาทุกอย่างแล้วแต่ก้อยเนี่ยกูขอแบบนี้ขอแบบหยาบๆแบบท้องไร่ท้องนาจริง กระโปงกระเปงหน่อยเอามาลงมาจบ ก้อยกับบอมไม่ต้องผักติ้วเท่านั้นเลยนะ
อ๋อก็คือใส่ก้อยได้ผักติ้ว
ผักติ้วนี่คืออันดับหนึ่งของก้อยกับปอมก้อยแย้คือผักติ้วเว้ย รองลงมาคือมะม่วง
ไม่ได้หั่นหยาบนะครับหยาบที่สันดาน
<laughs>
เป็นน้ำคนตำเนาะ
กูว่าหลังๆพ่อครัวเมาเลยเฮียโป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วเสียงดังแล้วเนี่ย
ตอนนี้เขาคั่วที่ไหนนะ
ข้าวโพดลาบเสียบครับหอมม้าก
โอ บ้าบออร่อยที่สุด
อื
อืม
ม
เนี่ยก้อยกุ้งมันต้องแบบนี้มันต้องกระโปงกระเปกแบบนี้
เอาไปเก็บ เดี๋ยวพูด เดี๋ยวพูดเยอะ
อย่าให้มันเห็น
ให้มันเห็น
ของน้ำเจ้าของ
ตอนแรกกูเข้าใจว่ามึงจะสับกุ้ง
ไม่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 
ใส่เป็นตัว
ใส่เป็นตัวเพราะกูกินอยากกินเป็นตัว
เยอะ ย่าย่าย่า
มันจะดิบดิบดิบอ่ะ
แล้วปกติก็ทำเป็นตัวหรือทำเป็นสับ
อ่ามันปกติปกติต่างจังหวัดถ้าอยู่บ้านมันเป็นกุ้งฝอยไงก็ใส่เป็นตัวอยู่แล้ว
ตัวน้อย
อืมตัวน้อยๆแต่ตัวนะ
เงียบเพื่อนกูจะพูด นี่น่า เอาว่ามา
ปกติอยู่ต่างจังหวัดต้องมันเป็นกุ้งฝอยไงกุ้งไอ้กุ้งเล็กอ่ะก็ก็ต้อง
อ๋อเป็นกุ้งเล็ก
ใช่ก็ใส่ทั้งตัวแหละแต่เนี้ยกูอยากกินแบบนี้
อืม
นี่คือความส่วนตัวของกูเองกูอยากกินแบบนี้
ๆอ๋ออยากกินกุ้งไฮโซอย่างเงี้ย
สุดยอด
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยไม่เชื่อหรอก
นี่
บ่เชื่อดอก
ไม่ใช่หรอก แต่นี่คือกลิ่นอายของ ก้อยกุ้งนั่นแบบเนี้ย
อืม
ต้องกระโปงกระเปงแบบเนี้ย
มีศัพท์ใหม่แล้วกระปกกระเปก
เราพูดกระโปงในรายการได้ด้วย
เยอะ
กระโปงกระเปงไม่ใช่กระโปรงนั้นครับผู้กำกับ
กระปกกระเปกเหมือนกระโดดกระเดก
คือมันมันไม่ละเอียดนะพี่กระโปงกระเปงอ่ะอืม
ใช้เครื่องเคียงปวงเหมือนกันไอ้เหี้ยเนี่ย ไปใส่ไปหมดเลยไฟ อย่าไปเก็บไว้
ขอมีดสับเดี๋ยวทำให้
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
พอแล้ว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 
ผักโรยไหมผักโรยสีเขียวไหมซอยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มึงเอาใส่มาเดี๋ยวกูกูทำไว้อย่างงี้
อ่า ขอขอกล้องขอกล้องขอกล้อง
หวยเอ้ย ว้าวอีกแล้ว
ไปจบไปแดก
ไปเลิก